ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านครับผมนี่อยู่กับผม Nakgamer นะฮะและนี่ก็อยู่กับผมอ่ากับดัสนะครับผมเพื่อนของผมที่มาช่วยในการทดสอบนะฮะเจ้าตัว Trush มันชื่ออะไรนะ Tahm Kench ปะ
อ่าไทม์สาม
มันอ่านว่า Times เนาะไม่รู้จักว่าอะไรอะ
ก่อนเลย
<laughs> มันเป็นภาษาอะไรอังกฤษเหรอไม่น่าใช่
ต้องเป็นชื่อออกแนวอะไรสักอย่าง
เออเอาจริงตอนนี้ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็น support หรือเปล่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันน่ามันสร้าง support ได้ดี แต่แต่ไปอ่านมารู้สึกว่าเขาบอกว่ามันเอาไปใช้ top lane ก็ได้เหมือนกันนะฮะไม่ก็ jungle ก็ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะออก support แล้วกัน <laughs> โอเคดัสเราจะออก support นะ
รับทราบ
เอ่อวันนี้ขอบอกก่อนว่าเราเราเล่นกันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมัน bot นี่ว่ะไม่ออก support ก็ได้นี่ว่ะลืม เอ่อมันเป็น
อืมฮึ
bot นะครับผมเป็น bot เกมนะเพราะว่าเลเซอร์พีบีพวกเราสองคนไม่สามารถเล่นกับคนได้เพราะว่ามัน lag มากนะฮะก็ยังคงต้องเป็น bot ต่อไปนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาทดสอบกันออกอะไรดี <laughs> เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ
ออกเป็น เอพี
เอ่อ เอ พี แล้วกันเนี่ย หน้ากาก เราจะออกเอาอะไรก่อนเดี๋ยวเอาเอา skill หนึ่งก่อนแล้วกัน passive ของมันคือทำ stack สามครั้งอะแล้วก็เมื่อทำ stack สามครั้งปุ๊บมันก็จะสามารถใช้ skill ต่างๆให้เกิด ability ต่างๆที่แตกต่างกันได้นะครับอันนี้เท่าที่อ่านมาเนาะแล้วก็เอ่อ basic attack เนี่ยจะเพิ่ม damage อะไรอ่ะอ๋อทำ stack ไว้เป็น damage ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวอ๋อโอเคมันมีแค่แบบมันมันแค่เป็น stack สามอันเฉยๆอะนึกถึงไอเนี่ย
อืม
รอมอะ
ก็พอ stack สามอันแล้ว skill ถัดไปของเราที่โดนเป้าหมายมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ
นี่แล้วเราสองคนใช้ skin เหมือนเหมือนอันนี้เหมือนกันเลยดูดิ <laughs> พรานทะเล อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างปะ <laughs> นี่ร้านเรามีหม้อกินเปล่า
ใช้แพทล่าสุด โอ้
เอาเฮ้ยทำไมมันขึ้นมาอยู่บนน่ะ <laughs> เออช่างมันเถอะ
ก็ bot อ่า เอ ไอ มันจะลงประมาณนี้นะ
skill หนึ่งมันจะทำการ slow เนาะแต่ถ้าใช้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำการ stun อย่างนี้นะครับ มันจะ stun ได้ ก็โอเคนะ
โอเคแหละ
กวนดีอะแล้วว่า
เป็น skill ที่อ่าไม่เหมือนกับเลโอนาตรงที่ว่าตีแล้วต้องใช้เพื่อนในการให้ passive มันแตก
อันนี้ไม่จำเป็นเลย <laughs> ตีปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
stun ดึง
เป็นตัวที่ทำ damage ด้วยตัวเองด้วยไม่เหมือนบรอม
รอมนี่คือมันต้องให้คนช่วยหน่อยไหมถึงจะ stun ได้ตัวนี้มันทำเอง
ใช่
ตับตบตบ
จริงๆ คือบรอมก็ stun ด้วยตัวเองได้ แต่ว่ามันจะไม่หลังจาก skill Q แล้วจะไม่มี damage อื่นเลย ในระหว่างที่ตัวนี้นี่จะมีทั้ง damage ทั้งความถึก แล้วก็ utility
สรุปแล้ว สรุปแล้วตัวนี้มันเป็น Champion แบบ เอ พี Tank อ่ะอ่า skill แล้วเป็น เอ พีหมดเลยอ่ะอืมดักตัวนี้นะ
อืม
นี่ skill สองนะครับผมสามารถกินเพื่อนได้นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น
อืม
นิดนึง แล้วก็คายเพื่อนออกมาได้นะฮะ
อืม
แล้วตอนที่อยู่ในท้องเราเป็นไงบ้าง
รู้สึกเมื่อ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกัน เดี๋ยวขอเวลสามก่อน
skill จะคล้ายๆกับ ulti ของคาริสตาแต่แตกต่างตรงที่ว่ารู้สึกว่าควบคุมได้ทั้งสองคนเลยป่ะ
จริงเหรอแล้วสามารถออกมาเองได้ปะเราใช้ skill ในนั้นได้ไหม
ออก
ไหนลองทีดิ
อืม อ่า เราเราเลือกที่จะออกเองได้
ไหนลองดิ อ่า เข้าไปปุ๊บ อ๋อพุ่งออกมาได้ด้วยเหรอ พุ่งออกมาได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าฮะ
โอเค มาถึง
ก็คือ
อ่ะ
สามารถใครเลือกใครได้ทั้งคนที่กินกับคนที่ถูกกินใช่ไหม
น่าจะใช่นะ เพราะว่าเราเราเรากินนายอะไรเราก็กดกดปล่อยนายมาได้
อืม
หรือว่า
อืม
ยังไงก็หรือว่านายก็ออกมาเองได้ใช่ไหมแล้วเลือกระยะเลือกเลือกระยะได้ด้วยใช่ปะ
ใช่
เราไม่เห็นในนั้นอะเออ
อืม ใช่ใช่เลือกเลือกระยะเลือก ทิศทางที่จะออกได้
เอามาดู skill สามกันนะฮะ skill สามนี่คือ Thick Skin นะครับผม หนังหนาเอง คือมันจะเป็น skill แบบว่าอ่าทุกครั้งที่ที่ตัว อ่า Tahm Kench โดนโจมตีนะฮะ มันจะทำการ อ่า regen เลือดได้นะฮะ เป็น passive ของ skill นี้นะฮะ ดูนะ แล้วก็จะมีช่องช่องขาวๆเนี่ยฮะ ซึ่งถ้าเรากด active มันจะกลายเป็นเกราะทั้งหมดเลย หรือถ้าเกิดเราปล่อยไว้แล้วก็มันจะกลายเป็น ปบปบไม่ดี
เอง
<laughs> ตึง ถ้าเกิดเราปล่อยไว้อะมันจะกลายเป็นการ regen เลือด จากจากจาก damage ที่ที่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ดีนะเราว่า
อืม อืมเป็น passive ที่ ดีสำหรับการ trade ในเลนบน
มากอะเอาจริง คือคือนึกภาพดิถ้าเกิดออกออกของแท้งเยอะๆแล้วแล้ว skill skill นี้ทำงานนะ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรกันเลยอะ ฆ่าไม่ตายอะ
แอมได้
น่าจะบอกกับนายว่าตัวนี้ออก Warmog คุ้มไหมเพราะรู้สึกว่า skill สุดท้ายของมันอะไอ Abyssal ที่เป็น Abyssal Voyage อะ
อื ม
มันจะมันบอกว่า passive คือทำให้ได้ damage จากพลังโจมตีทั้งหมดเป็น magic เอ้ยพลังพลังพลังชีวิตทั้งหมดอะมันทำเป็น damage magic damage ได้ น่าจะแรงนะเราว่า
แต่ในอีกทางหนึ่งถ้าเกิดออกแต่ของ resistant ใช่ไหม
อือฮึ
ออกแต่ของกันเวทออกของเกราะอะมันจะทำให้ชีวิต effective health อะมันมีค่ามากขึ้น
อ๋อ น่าสนใจนะ อืม
ก็คือไอ้โล่เนี้ยอาจจะเป็นเป็นตัว ทดแทนที่จะออก จอกของชีวิตได้เลย แล้วก็ออกของของถึกอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวต้องลองดู
แต่ของเรื่องนี้ก็ต้องลองในเกมจริง
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กับบอทมันตัดสินอะไรมากไม่ได้นะฮะ เฮ้ย แต่ว่า skill หนึ่งนี่โป๊กดีเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> อ๋อลืมบอกไป skill
มัน slow ได้ด้วย
skill สองของมันนะฮะ มันสามารถกิน minion ได้นะครับผม แล้วก็เลือกที่จะปล่อยออกมาได้อย่างนี้นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งโคตรแรงเลย
มันกินตัวป่าได้แต่ว่าไม่สามารถกินตัว
อุ๊ย
buff ได้นะ
จริงเหรอ
อืม
โอ้เสียใจอะถ้างั้น โอเคเราผมไม่รู้จะ
ก็ อืม
เรา stack อะไรก่อน
ณตอนนี้นะ มันยังนี่ไม่ได้
อือฮึ
เออใช่ ถ้าเกิดสังเกตดีๆ minion ใส่ชุด ชุด pool party ด้วยนะ
เออจริงด้วยใส่หมวกน่ารักเชียว
อืม เดี๋ยวก็น่าจะเข้าในเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้ เป็นรางวัลอีเวนต์
มันมันน่าจะเขาบอกว่าถ้าเกิดอีเวนต์ชนะเราจะได้มุนโดฟรีนี่ skin มุนโดฟรี
อืมก็ไม่ถึงอะ แต่ที่ดูแล้ว
ไม่ถึงใช่ไหมสุดท้าย
ใช่ ไม่ติด ไม่ติด
น่าสงสารนะฮะ ไม่ร้องไห้นะ
ได้ถึง อืม ได้ถึงระดับที่สี่ ที่เป็นโบนัส ไอ พี
อ๋อแต่เพิ่งสังเกตว่าพอมันกิน minion เข้าไปอ่ะ มันไม่สามารถมันไม่มีแบบเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ยู ไอ มาบอกระยะให้อ่ะฮะ ดูดิ
อืม
มันต้องมันต้องเลือกมันต้องเลือกกาวเองอ่ะ
อือฮึ
ต้องลองดูอีกทีนะฮะ แต่รู้สึกว่ากินเข้าไปแล้ว
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ E ของไซออนป่ะ
เอ่อ ไม่คล้ายนะ มันไม่มีบอกเลยอ่ะ มันกินเข้าไปแล้วมันก็หายไปเลย แล้วก็ต้องเลือกเอาเองอ่ะเนี่ย
อ๋อ
กินเอาปุ๊บ ระยะสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ระยะไกลมากอะดัส โคตรไกลอ่ะ
โอ้โห
คือมันไกลได้ไกลมากอ่ะ
ไกลนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่บอกระยะนี้มันก็โคตรโกงเลยดิ ดูนะ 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 เดี๋ยวนะแต่ขอกินก่อน มันอะ มัน cooldown ช้า เนี่ยดูนะ ดูนะ เนี่ย ดูดิ โคตรไกลอ่ะ <laughs> คือ คือ skill มันไกลมากอ่ะ เมื่อกี้ น่าเห็นไหม
อืม เรียกว่าเป็นตัวโป๊กในเลนได้เลยสิ
คือ คือ skill หนึ่งก็ poke ได้ดีแล้วนะ ดูนะ เนี่ยเรากินเข้าไปใช่ไหมนี่เราคว้างสุดระยะเนี้ย
อืม
ได้ประมาณเนี้ย
ดู ดู ไอ พี น้อยด้วยนะเอ้ยดู เอ็ม พี น้อยด้วยนะ
ใช้เก้าสิบประมาณเก้าสิบกลับบ้านละ
อ๋อเก้าสิบเหรอ
อืม
อืม แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดออกของ เอ พี นี่มันจะแรงขนาดแรงขึ้นขนาดไหนเหรอ มัน scaling ดีขนาดไหน
เดี๋ยวลองอ่านสเกลแป๊บนึงนะ เออ เออมัน ต้องไปอ่านในนั้นฮะนี่มันไม่บอก เดี๋ยวต้องลองดู
อืม เพื่อผลที่ดีสุดออกของ
<coughs> ออก
โอ้
ออก ออกของ sup ก็ได้นะ แล้วก็ไม่รู้ดิแต่ว่าสุดท้ายก็เอาแบบมาแบบ
อืม
sup sup กึ่ง เอ พี น่าจะ work อะ อืม
base damage สูงอยู่แล้วปะ
ใช่แต่ damage มันเยอะมากอะ เอาจริงแล้วว่า damage มันเยอะมาก คือแบบ deal ยี่สิบแปด
อืม
มัน มันทำ damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อะ
คือไม่ต้องออกของเพิ่มโห
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องออกของเพิ่ม damage ก็แรงสินะ
คือมันออก มันคือ คือไอพลัง พลัง พลังไอ ability power มันจะแรงขึ้นตามสเกลของ เอช พี อ่ะ เนี่ย คือถ้าเกิดเลือดยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ
นี่เองลองกินลองกินนี่สิ
กินปูกินปูได้ด้วยฮะ
โอ้
ไปเลยปู
ปูไทย
<laughs> โหโคตรแรงเอาจริงมันกินแรงมากนะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะต้องลองเวลหกนะฮะ
เวลหกนี่มันจะเป็นอะไรนะ Nice Worm
หูดัด มันแรงมากอะพอออกพอออก เอ พี อะ
โอ้
นี่ฮะพอปล่อยปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งไอ้ passive ของ skill สามจะทำงานคือ regen เลือดนะฮะ ดูดิดัดดูดิมัน regen โคตรเยอะเลยอะ
เออเห็นเห็นเห็น
โคตรขี้โกงอะ
เดี๋ยวลองกินสิตีแล้วกินดูไม่ไม่ต้องสาม
กินเลย
stack ก่อน
อ๋อโอเคต้องตีสาม stack ก่อนสอง
ถึงจะกินได้
งำ โอ้ไม่ดี มันกินได้นะแต่ว่าพอก่อนช่วงที่กินอ่ะจะไม่สามารถใช้พวก spell ของของ summoner ได้เลยนะจะแฟดไม่ได้อะไรไม่ได้เลย ก็ถือว่า มันก็ต้องกับ ดัสมานี่ อืม อ้าวมันต้องเอ้ยมันกำหนดยังไงอ่ะ เราไม่รู้
คล้ายๆกับตัวหนอนใน StarCraft สองอ่ะ
อ๋อมันคืออ๋อคือทุกครั้งที่เรากดใช้มันต้องเลือกไปก่อนเนาะถ้างั้นโอเคเข้าใจละ
ใช่ว่าจะเอาตำแหน่งอะไร
โอเคโอเคเราเมื่อกี้ผมไม่รู้ไงผมแบบกดมาปุ๊บโอเคมันออกมาเลยติดตรงนี้เดี๋ยวจะลองอีกทีนึง
อ่าฮะ
รู้แต่ cooldown นานมากอะ ร้อยแปดสิบ
แล้วระยะ
ร้อยแปดสิบวิ
ระยะมันไกลขนาดไหนหรอ
ระยะมันประมาณ ครึ่งหนึ่งของไอเนี่ย นึกถึงพาร์ติออนออกปะประมาณครึ่งหนึ่งของพาร์ติออน
อืม
ถือว่าไกลปะ
อืม ก็ไกลอยู่นะ แต่ถ้าจะเทียบกับแบบออติเล็กไซแล้วก็
แต่ ulti เอ็กไซมันมีข้อจำกัดคือต้องมีหลุมไง เอ็กไซมัน global เนี่ย
ใช่ ประมาณของน็อกเทิร์นปะเวลหนึ่งเนี่ย
อืมน่าจะประมาณของ Nocturne แต่ไม่รู้ว่าพอเวลหกเอ้ยเวลเวลสิบเอ็ดเราจะเยอะขนาดไหนเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดู
เวลสิบเอ็ดกับเวลเนี่ยเวล
ถามว่ามันดีไหมเรากินมังกรได้ไหมเนี่ย
เวลเรียกว่าอะไร สามารถกินได้ไหมมันไม่มีให้เก็บ stack อยู่นะ
ไม่มี mana และกำลังจะตาย <laughs> I'm gonna fucking die
<laughs>
เดี๋ยวกลับมานะ โอเค ตอนนี้ก็ได้รู้ว่ามัน ulti ต้องใช้ยังไงละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีก่อน เดี๋ยวลองดู เอา เฮ้ยเราไม่ได้ฟาร์มจนเวลตามแล้วอะเดี๋ยวต้องฟาร์มหน่อยละ เวลยังไม่เวลเจ็ดเลย
เออจริง
<laughs> มัวแต่เล่น
ฝั่งบอทบอทฝั่งนู้นนี่มันเวลนี่ละ
มามามา แต่เราอยากลองใช้ skill ให้ครบดูอะ ดัด งำ โอ้ไม่ทัน สตาร์ทแล้ว ตาย งำ งำ ตี อะ
วัด
เอ้ย ไม่ทัน
That feeling when ไม่ทัน
ปิงขึ้นไปแล้วห้าร้อยเมื่อกี้ กดอะไรไม่ได้
อืม
ไป เดี๋ยวเราพาวาร์ปมาดัด เราจะลองใช้ดู จะเหมือนว่าตอนที่ใช้ ulti อ่ะ ถ้าเกิดเรากด ulti ไว้แล้วไม่มีเพื่อนมานะ มันก็จะไม่สามารถ cancel ได้ปะ มันจะไม่ยอมไปปะ เดี๋ยวลองดูก่อน
น่าจะไปแค่คนเดียวปะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองดู
อ่ะเดี๋ยวลองลองนำทางไปสิ
โอเค
Magical Journey
เฮ้ย เอ้า ใช่ไงวะ อ๋อ มันระยะได้ไหมโอ้ย ระยะมันไม่ไกลขนาดนั้นนะดัดแป๊บนึงนะ
อ๋อเหรอ
ต้องเดินไปก่อน เอา เอาสัก
โอเค
มันคือถ้าแต่อยู่ถ้าอยู่ตรงป้อมอ่ะ อยู่ตรงป้อมน้ำนะ มันจะได้แค่ตรงเนี้ย ไม่เกินเนี้ย
อ๋อ
ไม่ไกลมากเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวลองแต่ว่าลอง
แต่ก็ช่วยในการแกงได้อยู่
อืม ลองนึกภาพเป็น
แต่ก็
มัน
คล้ายๆกับ Magical Journey เวอร์ชันใต้น้ำ
เออ จริง มุดดินไป
เวอร์ชัน Magical Journey in the Stomach
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอตอนนี้กัน มา
อ่า
มา เข้ามาเลย ปู
แต่ได้แค่ว่าแบบมันไม่ได้ knock up ด้วยนะแบบพอตอนขึ้นเนี่ย
โอเค ก็ดีนะ คือ คือถึงมันจะบางแต่ว่าไอ้ skill สามมันทำให้มันหนาอะไรขึ้นมาได้ทันทีเลยอะ กด skill สามปุ๊บเกาะขึ้นมาแบบพรวดพราดอะ
อืม
แล้วคือไอ้ skill สองอะ up เยอะๆนี่คือแรงนะตอนเนี้ย คือแบบยิ่ง เอช พี เยอะตอนนี้มันขึ้นมาประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วอะลองนึกภาพ เอช พี เยอะๆดิ โคตรแรงอะ
อืม
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองออกแท้งดูนะฮะ น่าจะ work เพราะนี่ตรงนี้ไม่ต้องออก เอ พี ก็ได้นะ ออกแท้งล้วนๆก็น่าจะแรงนะ
ใช่ ตีแรงด้วย base damage ล้วน
นี่มันแท้งในฝันเลย <laughs> หุยเอาลิ้นแตะทีโคตรแรง โอเคเดี๋ยวเรากลับก่อน นั่นดิ
ดูหิวจัง
มันดูแบบหิวกว่าโชกาอีกอะ
เออโอเค
เฮ้ยพุ่งพุ่งงี้ได้เลยเนี่ย
ถึง
เจ๋งเจ๋งว่ะ
ได้ได้
เราสามารถกำหนดปล่อยออกมาได้ด้วยนะดัดรู้ปะ เราเล็งได้แล้วเราเข้าใจละเราเล็งได้ด้วย
อ่าฮะ ใช่ใช่
โหโคตรดีอะตัวนี้ชอบเลยอะชอบแท้งแบบเนี้ย
อันนี้มันทีมราคายออก
ดู ดูมันตวัดลิ้นทีโคตรแรง
ชัด
โอ้โหมันตวัดลิ้นแรงมากอะ
ๆโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบจบดีกว่า
เดี๋ยวรอเวลสิบหกก่อน
อืมฮึ
ไปตีมังกรกัน
ไปตีมังกรกัน ไปกินมังกรกัน
เออมันน่าจะถ้าเกิดมากินมังกรได้ตลกมาก
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ก็เอ๊ะอืมไม่ได้ละ
ไม่ได้แหละ แต่เสียดายนะอย่างน้อยมันน่าจะทำ damage หน่อยอะ ถึงมันกินไม่ได้แต่ควรทำ damage นะนึกออกปะ เอาผูคว้าใส่มังกรเนี่ยนะ โคตรแรงอะ แต่มันเดินช้าแบบเดินช้ามากๆเลยอะเราไม่ค่อยชอบนี่แหละ ด้วยความที่มันอ้วนด้วยแหละเราว่า นี่ ขอตัวหนึ่ง
แต่ เอ ดี ซี ยังเดินช้ากว่านะ
อืม เราว่าลองน่าจะออกรองเท้าแบบรองเท้าไอ้เนี่ยไอ้รองเท้าเหลืองอะ
โมเมนต์
เออมุม น่าจะดีนะแต่ได้เดินเร็วๆแต่มันบอกให้ออก
อืม
Mercury Treads ฮะ
ก็ถูกอยู่เพราะว่ามันจำเป็นต้องแบบยืนอยู่กลาง
อืม
กลางนี่นะกลางวง เป็นตัวที่ยืนกลางวงเพราะว่าแล้วเพราะว่ามันตัวใหญ่ๆอยู่แล้วด้วยอะ
อืม
คือยืนยืนบังทำหน้าที่ยืนบัง เพราะว่า hitbox มันใหญ่ๆใหญ่กว่า
แต่ถ้าออก Warmog น่าจะ work มากเลยลองเดี๋ยวเราจะลองออก
ตัวอื่น
Warmog ดูว่าจะแรงขนาดไหน อือหือ โคตรแรงอ่ะ เราว่ามันควรปรับถ้าเป็นโดน nerf แล้วเราควรว่าควร nerf skill สองก่อนเลยอ่ะตัวเนี้ย
ก็จะต้องดูว่า
โอ้
มันขนาดไหนเพราะว่า ขนาด E ของไซออนอ่ะก็ยังถูก
อ่าฮะ
nerf เลยเพราะว่ามันแรงเกินไป
คือตัวนี้มันแรงทั้งหมดเลยนะอย่าง skill สองเนี่ยใช้ mana หกสิบห้าตอนเนี้ย ทำ damage สองร้อยอ่ะ
คือตอนนี้มากกว่าบาร์อีก
แรงมากเอาจริง กินทีทำ damage นะแล้วบ้วยออกมานี่ยิ่งแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
ใช่ นี่มันบุฟเฟ่วัวชัดๆโอ้ยังค
โอ้โห คือเอาจริงนะเราว่า มันกินแรงแบบแบบโชกาดอะแต่กินได้เรื่อยๆอะ
ำอืม
ดัดมาเข้าปากเรา
But
มันไปไหนแล้วอะ
get into my mouth.
โอ้เจอละ ดัดเอาอาหารมาให้ เอาตายแล้วกำ
โอ้โห
ตวัดทีตายเลย <laughs> โอ้ยโคตรแรง ตกลงมันเป็นมันเป็นมันเป็นปลาดุกหรือว่าเป็นกบเนี่ยเราไม่รู้แล้วเนี่ย
น่าจะเป็นปลาดุกกว่าเนาะ
เอากำติด
เพราะว่ากบมันไม่มีหาง
เออจริงด้วยเฮ้ยลูกออสไง
ยังจะโตกว่านี้อีกเหรอ แอม
เดี๋ยวรอเวลสิบหกก่อนอยากรู้ว่าจะไกลขึ้นไหม เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงมันก็ถือว่าไกลมากนะ เท่าเท่าพาเทออนอะประมาณพาเทออนอะ
อืม ริปน็อกเทิร์น
อืมมัน เราว่าเดี๋ยวเราต้องลองไปเล่นป่าละเราว่าน่าจะหา เดี๋ยวลองอันติกันอีกบ้างเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดไม่ไม่กำหนดอันติดีๆนี่แบบเฟลแบบเราทำมาแบบว่าเรากำหนดไม่ได้ไงว่าจะไปตรงไหนอะ เละเลยอะ กดอันทีตีกดกดทีนี่เกิดอยู่ใกล้ๆตัวเองเงี้ยเศร้าอะ มาแล้วปะเราไปแก๊งกันกันเถอะปะเดี๋ยวเราครั้งนี้ไม่พลาดแล้วเราชัวร์
สิบหกแล้วเหรอ
ยังยังยังเก็บเวลไงเก็บเวลเก็บเวลกับมอน
อ๋อ
ขอตัวเล็ก แต่ว่ามันน่าเกลียดมากนะเป็นตัวที่น่าเกลียดน่าเกลียดเลยดิ ขอตัวนึง โอเค มาแล้ว
ต้องอย่ากินทิ้งเหลือสิ
เฮ้ยคนหลงอะ
วัวหลง
หัวหลงทาง
What
What the fuck He just ate me ดัดเข้ามาในปากเขา
ฮัลโหลรีบกินทำไม
อีกแล้วเหรอ มันกดยากอ่ะพอเราไม่สามารถเล็งได้มันกดไม่ได้อ่ะ
มัน smart cast หรือเปล่า
เอออาจจะ smart cast ก็ได้จริงๆนะเป็นไม่ได้ เออว่า smart cast จริงๆด้วย
อ๋อ smart cast อยู่สินะเลย
อืมเดี๋ยวเราปรับก่อนลองดูดิ <coughs> มันต้องเลือกอะไรนะอ่า
เอ๊ะเดี๋ยว ulti ได้อีกแล้วเหรอ
แคท ยัง มันน่าจะบั๊ก
อ๋อมันอ๋อ บักแสดงผลสินะ
มันกดยากแฮะคือต้องเอาเอา cursor ไปวางในตำแหน่งก่อนถึงจะกดใช้ได้อะนึกออกปะ
อ่ะ อือฮึ
ซึ่งเป็นปัญหากับเรามากนะเอาจริง <coughs> เดี๋ยวขอไปสิบหกก่อนเราจะลองดูว่าระยะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
เนี่ยเราใช้แฟลชไม่ได้อะเกมเนี้ยเป็นไรไม่รู้
อืมบั๊กหรือเปล่า
น่าจะบั๊กอะ
เราใช้แฟลชได้อยู่งั้นแปลว่าอาจจะเป็นแสดงผลแค่ตัว time
อ้าวเหมือนกับตอนตัวเนี้ยมันตอนใช้ skill อะไรสักอย่างอะแล้วมันตัวแดงๆอะมันจะใช้ไม่ได้
อ๋อเวลาตัวแดงๆมันก็จะใช้ไม่ได้อยู่แล้วนี่
อือฮึโอ้ยตายเลย
สิบหกแล้วเนาะ
<laughs> สิบหกละระยะมันโอ้ยระยะกว้างมากนะตอนนี้โอ้โห
<laughs> เลดเกมนี้คงหันษาน่าดู
คือแบบตอนนี้ระยะมันครึ่ง map อะ
โอ้โห
โอ้โหครึ่ง map เลยฮะจังหวะนี้สนุกแล้วล่ะมามาเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บซื้อของก่อน
อ่าฮะ
<coughs> มาลองดูกันคือตอนนี้ระยะไกลมากอะบอกเลยถ้าเดินอย่างเงี้ยก็ครึ่งแมปแล้วอะมาดัดมาเข้าปากเราครั้งนี้ไม่พลาด
โอเคไปโผล่ไปกินโพยังคำ
เนี่ยไปโผล่ตรงนี้กันเนี่ยรอตรงนี้ตรงนี้โอเคมาแล้ว
Hello my heart hello
ขึ้นมาเลย
Magical Journey
ว้าวเซอร์ไพรส์ <laughs> นี่กินเนื้อวัว
Something to nibble on.
มันตวัดลิ้นโคตรแรงอะดัดเห็นป่ะเมื่อกี้
อืม
แผลบตาย <coughs> แต่ไม่รู้ว่าใน teamfight จริงๆจะเป็นยังไงนะ ต้องลองเล่นกันดูนะฮะ อันนี้เป็นแค่ทดสอบว่า skill มันมีอะไรบ้างแค่นั้นแหละ รู้ว่าแรงแค่ไหนอะไรบ้างนะฮะ ลองได้นะครับผม
ถ้าเกิด แล้วควรออกของเน้นลด cooldown หรือว่าควรออกของแท้งไปเลยได้มากกว่า
เราว่าออกแทงไปเลยน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันแรงมากอะยิ่งแทยิ่ง
ดู Frozen Heart นี่เหมาะกับตัวนี้มาก
ใช่ ด้วยด้วยทุกอย่างคือซีซีมันเยอะอยู่แล้วอะนึกออกปะ
อืม วัด วัด
<laughs> เอาไว้กวนเพื่อนได้ด้วย
มัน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 ยิ่งกว่า Thresh อีก
อืม เราว่าดีกว่าเทรสอะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา
ก็ถือว่าเป็นบอดี้การ์ดที่ดี
เราว่าน่าจะไป top lane สนุกมากเลยตัวเนี้ย
ในทางหนึ่งคือเป็นคือ เราเราดูแบบว่าถ้ากินศัตรูมันเหมือนกับมินิซอนยาด้วยอะ
ใช่ใช่อันนั้นแหละคือข้อดีของมันอะ ตอนที่ตอนที่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ตายอะ ก็ได้เปรียบอยู่แล้ว
มันจะทำให้มันจะทำให้แบบว่า teamfight กลายเป็นสี่ห้า สี่ห้าชั่วคราวได้แบบ
สบายสบายเลยเอาจริง
อืม
ดัดเข้าปากเรา
Going in what
<laughs>
No you lied to me.
หวาดเสียวเลยดิ
<laughs> เสียอะไร
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมรับฟังนะฮะ วันนี้ก็ทดสอบกับเจ้าตัว Tahm Kench กันนะครับผม ขอบคุณดัสมาที่มาช่วยผมวันนี้นะฮะ โอเค
อ่า
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ